กำลังพลดับไฟป่าหรือเสือไฟของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเข้าไปที่พรุควนเคร็งจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะไปเฝ้าระวังและทำแนวควบคุมไฟป่า ซึ่งการลุกไหม้ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะเนื่องจากกระแสลมแรงและมีเชื้อไฟจากซากพืชทำให้การดับไฟค่อนข้างจะลำบากค่ะแนวไฟขยายวงกว้างออกไปอย่างต่อเนื่องนะคะเนื่องจากแรงลมพาไปและแหล่งน้ำในพื้นที่มีน้อยค่ะเจ้าหน้าที่ใช้การหามเครื่องสูบน้ำแล้วก็ต่อท่อเข้าไป ซึ่งปีนี้ไฟป่ากลับมารุนแรงนะคะทั้งทั้งที่ในช่วงสี่ปีที่ผ่านมาไม่เกิดเหตุ เนื่องจากมีพืชหนาแน่นค่ะทั้งกระจูดหนูกระจูดใหญ่เสม็ดขาวทำให้กลายเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีแต่ปัจจัยที่สำคัญก็คือมีคนลักลอบเข้าไปเผาป่าเพื่อ สร้างพื้นที่หากินของสัตว์เลี้ยงและก็กำจัดวัชพืชในแปลงเกษตรของตัวเองพอไฟลุกลามก็ควบคุมไม่ได้ค่ะ นายโกเมธทองบุญชูเครือข่ายจัดการภัยพิบัติจังหวัดนครศรีธรรมราชระบุว่าลักษณะของไฟป่าพรุควนเคร็งจะเริ่มไหม้จากทิศเหนือเนื่องจากอยู่ติดกับคลองชะอวดแพรกเมืองระดับน้ำในป่าพรุลดลงไปก่อนหน้านั้นทำให้ไฟขยายวงเข้าสู่ใจกลางป่าพรุได้และท้ายที่สุดก็ขยายเข้าไปที่ป่าพรุผืนใหญ่ซึ่งเชื่อมต่อไปที่ตำบลควนชลิกอำเภอหัวไซ และที่บ้านขาวอวดอำเภอระโนดและที่ตำบลทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงนะคะ ตอนนี้ความเสียหายกินวงกว้างกว่า หนึ่งพัน ไร่แล้วนะคะ ข้อเสนอก็คือต้องการให้เร่งปิดคลองหัวป่าเขียวค่ะเพื่อที่จะสูบน้ำจากทะเลน้อยเข้าไปที่พรุควนเคร็งแล้วก็ลำคลองสาขาเพื่อที่จะระดับเพื่อที่จะรักษาระดับน้ำในป่าพรุไม่ให้ต่ำจนเกินไปนี่เป็นวิธีการที่น่าจะช่วยควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะคะ ล่าสุดค่ะอาจจะเป็นข่าวดีที่มีฝนตกลงมาทำให้บรรเทาไฟป่าลงไปได้นะคะแต่เจ้าหน้าที่ยังคงต้องเฝ้าระวังนะคะเนื่องจากระดับน้ำหลายจุดที่เกิดไฟไหม้ต่ำกว่าผิวดินค่อนข้างมากนั่นคือความเสี่ยงที่ไฟอาจจะกลับมาลุกไหม้ได้อีกค่ะ